บัวเร็วเร็วกว่าเดิม
อืม
แต่เป็น
โอเคมาแล้ว
ห้องอะไรไงมาแล้ว
กำลังบ่น เล่นต้นมาเดี๋ยวกูเปิดอันตีให้งามๆแล้วกูจะเดินจากไปไอ้สัตว์กูบอกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ชิแต่ทางมันตีไกลอะดิจะโดนเอา
นั่นแหละ ดูกูด้วย
เขี่ยต้นไม้มือบังกูมิดเลยเพื่อน
<laughs> มือ
Thoughts cross my mind.
เจ้ากูลืมบอกคลิป
I suppose.
3 2 1
How about a stroll? Now you have my
เฮ้ย วิ่
attention.
ไป
Now
อยู่ไกลระยะสตันกูไปเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ
เราต้องการให้คีบเราดันเข้ามาข้างในทางมันจะได้เดินมาลึกๆหน่อย
In good time. Trees can be ferocious if provoked.
รอแป๊บนะ
เฮ้ยรอ ให้มันเดินมาไกลๆหน่อย
I believe I will.
6 วิไปนะรอแป๊บ3
Yes.
skill 1 3 2 1รอแป๊บ
Now you have my
ได้ปะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
Good time.
เชี่ยมันตันกูแม่งเอ้ยสโลว์ด้วย
ไปนะกูดูของก่อน
I'll not
ของรองเท้ายังไม่ได้เหรอ
เตี้ยวไอ้สัตว์เนี่ยมา
Not.
รอได้ไหม
ได้ ไอ้สัตว์เชี่ยไป
เชี่ยรถถัง
เอ้ยมัน อะไรวะไอ้สัตว์เดี๋ยว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน รอเราต้องรอให้มันมาลึกๆอ่ะ มันเริ่มห้าวแล้ว
เร็วกูจะมอบให้เพื่อนกู
มันบอกไปเก็บไอ้นั่นไหม
ฮะ
เงิน
โอเคก็
เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวบอกมึงไอ้สัตว์ลาคีไปได้
เออกำลังไปกำลังเดิน เงิน
โอเค โอเคมีอันตีแล้ว มารอบหน้ามึงจับได้กูอันตีอัดหน้า
You felt was my intellect.
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
Attack.
ไม่อะไรวะหายหมดเลยข้างบนเออข้างบน
Trees can be vile.
เออ ไปกูกลับมาแล้ว
Yes.
ฮ่าฮ่า
ที่ดูท่าน่าจะได้เอาเอ็กโคก่อน
Very well.
กูออกของ
วอเตรียมตัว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
กำลัง เชี่ยเพื่อนมาแล้วไอ้สัตว์เพื่อน
ขึ้น มาเนี่ย เอา
เพื่อนกูเปิดเพื่อนกูเปิดก่อนไอ้สัตว์
อ๋อมันมี double damage กูก็นึกว่ามึงเก็บเมื่อกี้มึงพูด double damage
ไม่
ไอ้ที่เก็บอะโอ้ย
กูตกใจ
ไม่รู้
เออไม่
กูก็นึกว่ามึงเก็บแล้วมึงเดินเดินขึ้นมา
ไม่กูกำลังแบบว่าเองบอกไอ้มดอันนั้นนะจู่ๆไอ้เหี้ยเนี่ยเดินมาบวกใส่ก่อนเลยกูแบบเออ
เออเมื่อกี้กูไม่ได้ดูแบบนั้นไม่เห็นเพื่อนเดินขึ้นมา
กูก็เมื่อกี้นี่แหละ
Burn, baby,
สตัน
โดนใบโดนใบ
โดนใบอย่าใบ อย่าใบ อย่าใบ เออกูได้ <laughs> กูได้เฉยเลย
เอาสัตว์ อะไร
อะไรวะนั่นน่ะ
ตีช้าไป
ตีช้าเกิน อย่าใบ
เออ
อ่าเดี๋ยวกำลังจะเฮลไอ้หมอนี่เฮลกระทิงก่อน ไปแล้วเฮ้ยมันบวกมันบวกมันบวก
อะไรอะไรตีความมา
อืม
ขอลาหน่อยอุ้ยตีไปละ
สวย
โอเค
The enemy's middle tower has fallen.
สวยงามมากทีมกู
เป็นงานจัด
เออ
ๆกำลังไป
แจ๋วเลยอะ เฮ้ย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  ตันกูมันตันกู
อ่ะ ได้อยู่
แล้วว่าช่วยได้ช่วยได้สวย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 
สตันอยู่
แจ่มมาก
ไปไหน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 
วิ่งไล่วิ่งไล่
มันก็
Oh, very well.
สตัน เออ
เออ
โปรเทคให้ โอ้โดนใบโดนใบอย่าใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าใบอย่าใบ อย่าใบ แต่กูจะแตกแล้วสัส
อย่าบล็อกกู
<laughs> ไม่ได้บล็อก
อยู่บล็อกติ
ไม่ได้บล็อกกูไม่ได้บล็อก
ไปไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดระเบิดก็ไม่เป็นไร
อุ๊ย แจ่มมาก
อืม
ตันไปดิแลกกัน
อืม
สวยงาม
ส่งของมา เรียบร้อย
โอเคกูกลับละเรียบร้อย
โอเคโอ้ยกูจะบล็อกให้ใหม่เนี่ย
สวยงามเมื่อกี้กูไม่เห็นนั่นแหละฝั่งตรงข้ามมาเมื่อกี้
เออ
กูตีคิ้วเหมือนกันเนี่ย ดีที่หัว ล็อกแม่ง
Your bottom tower is under attack.
ช่วยทัน
ไอ้พลเช็คชู
Dire's structures are fortified.
เฮ้ย มีห้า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 
Your bottom tower is under attack.
สวยงาม
เอ เมกาคิ
คนรู้สึกว่าฝั่งเรา
ว
สวย
สวย เออ
เออมีเลนกลางโหดอย่างเงี้ยให้ดีเลย offlane ก็เล่นเก่ง
อ๋อ
ไอ้เชี่ยกูจะเป็นอันนี้ได้มั้ง
มาแล้วอืม
ซูเปอร์แมนแต่
อืม เออล็อกล็อกล็อกต่อไอ้สัตว์
เชียร์ไม่ถอยอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโดนใบโดนใบโดนใบอย่าใบกูอย่าใบกูไปกูอย่าใบ
กูรับไป โอเคโอ้โหสวย
เจ้าโบเค กูควรขายหวานแล้วล่ะ <laughs> ไม่ต้องมีแล้วไอ้เหี้ยเปรี้ยวตีหน่อยไอ้สัตว์เปรี้ยวตีหน่อยไอ้เหี้ย
รอไว้รอไว้รอไว้กูอ้อมเฮ้ยเพื่อนเราเข้า
เพื่อนเข้าแล้วต้องตาม
เชียในป้อมเลยนั่นแหละ
สตันแล้วเพื่อน อันติ อันติ อันนั้น
เอาดี
อ่ะ
วันตีแล้ว
อันติแล้วเออ อันติอยู่เอออันติให้อยู่ ตีบ้านได้
เซิร์ฟเวอร์อยู่ไหนเซิร์ฟเวอร์อยู่ไหนสัตว์เดเวลอยู่ไหนเมื่อกี้
Your middle tower is under
ดิโอ
โย
attack.
ดิโออยู่นี่
โอ้
ยาโร ดิโอ
เอยู่เดียว
อยู่ไปไหนดิโอไอ้สัตว์ดิโอไอ้เชี่ยเฮ้ยดิโอแม่งกระโดดเข้ามา
รักษาความเสียหาย25 10%กูให้ 10%
The enemy's bottom tower has fallen.
ดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เห็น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  แต่กูไม่มีอติอะดิ
กูมีสตัน
โอเคลองดู เอ้ยเดี๋ยวกูตันเปิดให้ก่อนก็ได้กูตันไกลกว่า
สตาร์โว
โอเคสวยมาก
โอเคมันยิงกูโอเคมันเอาอ้าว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 ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย กูไม่มีมานานเฉยๆนะ
I believe I will.
The enemy's top tower has fallen.
Top Tower is เดี๋ยวไปเลนกลางแล้วกัน ดันคลิปให้
Yes.
กำกัน coming boy
The enemy's top barracks has fallen.
What's this?
The enemy's top barracks has fallen.
ทำลายให้หมด
I believe I will. Is it weird
รีบแมป
that I dream?
จงรับไป
Protect you.
Radiant structures are fortified.
อ๋อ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 
Yes. Be one.
กูเข้า
เฮ้ยมันจะเซิร์ฟเวอร์ระวังระวัง
กำลังไป เชี่ย ล็อกแล้ว
กูโดนตันกูโดนตัน
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เชี่ยตันทันนี้เลยนะโคตรนานเลย
โอ้ป้อมก็ยิงกูจังเลยไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยมันเข้าบอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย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 
ช่วยช่วยเพื่อนอยู่ช่วย
ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่
ไอ้เชี่ยได้ไหมเนี่ย
กูเดินบล็อกมัน
ไม่
เอ้า โอเคสวยอยู่สวยอยู่
กูหิวให้อยู่ สวยสวย มึงจะไปไหนสัตว์
โอ้ ยแหลมเพจสวยงามมากเพื่อน
เออ 3 วิเพื่อน3 วิกูถึงจะ <laughs> ให้
เออแต่ทางมันตายหมดแล้ว
โอเค
So soon.
กูกด X อะไรคืออะไรวะเนี่ยเออ
สวยงามเฮ้ย
เออเออกล้าขนาดนั้นเลยเห
โอ้โห
รอ
The enemy's middle tower has fallen.
ล่าขนาด เชียร์ดีโอ เยอะเลยเยอะเลย
อ่ะเดี๋ยวเลือด
ใส่เกาะกดเบอร์เซิร์กตีป้อม
ใส่เกาะ มันก็
เชียร์เพื่อนเราแม่ง มันเกินอ่ะ
The enemy's middle barracks has fallen.
โอ้ย
กูแค่นี้นะไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมพวกมึงไปตายกันอย่างนั้น
โอ้ยเปิด
The enemy's bottom tower has fallen.
หมดเตรียม ตัวนะเตรียมตัวกด อันตีช่วยกูนะ
อ่ะ เปิดแม่งไอ้สัตว์เออ
สวยงามเฮ้ยโดนตัน
เออ
สัตว์
ได้อยู่เด้อ
จะหนีไปไหน
เออ
ไอ้เชี่ยนั่น
ได้อยู่เด้อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เชี่ยเชี่ยไม่ดีไม่ดีมดไม่ดีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
กำลังกูกำลัง
โอ้ชิต โอ
กำลัง้
ชิต
<laughs> กำลัง
โยน โยนเกม
<laughs>
เชี่ยเอ้ย
กูกด R แสดงว่าเรากดตอนอันติไม่ได้ไอ้สัตว์ตอนมันอันติ
ไม่ใช่หรอกที่กูบอกถอยเพราะเพื่อนเราแม่งไปแจกเมื่อกี้
เออ
ไม่ไปโยนเล่น
เรียบร้อย
เอ้าขีดตีป้อม
Victory.
ขีดตีป้อมแตก
แตก เนี่ยทีมเราเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละดีเลย
ได้ตัดการเชื่อมต่อจากเกม What the fuck Luna กู
ลูน่าคงจะกำหมัดน่าจะโดนกดหนักอยู่ในเลนกลางเนี่ย
เออ
อื้อหือ
แต่แม่งเอาคืนได้ไง เออ
เออ
เออเพื่อนเป็นงานเพื่อนเป็นงานว่ะเก่งจริง
นี่แหละเพื่อนเป็นงานมันก็เล่นง่ายสบายเลยไม่ยาก
เออ